กยศครับคุณคารมพลพรกลางครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย ทางกยศครับมีการเปิดให้ มีการปรับโครงสร้างหนี้นะฮะ ให้กับผู้กู้ยืม คือจากการตรวจสอบนะครับพบว่ามีผู้กู้ยืมกยศเนี่ยถูกดำเนินคดีนะฮะ ในช่วงปี 57 นะแล้วก็ ยังมีภาระหนี้ค้างอยู่ ก็เชิญชวนนะครับกลุ่มที่ท่านถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ยมาติดต่อปรับโครงสร้างหนี้ได้นะจะได้มีโอกาสในการ ผ่อนชำระหนี้ใหม่นะตามสัญญาใหม่นะครับขยายเวลาให้นะ10 กว่าปี15 ปี แล้วก็คนที่ค้ำประกันด้วยก็จะได้หลุดจากความรับผิดชอบนั้นไปนะหลังจากการทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ โดยในกรณีนี้เนี่ยทางกยศก็อาจจำเป็นต้องบังคับคดีไว้ก่อนนะก็เขาก็ต้องทำตามขั้นตอนของเขาเพื่อป้องกันการขาดอายุความนะ แต่ว่าในส่วนของการ ขายทอดตลาดเนี่ยก็จะงดไว้นะท่านที่เป็นผู้กู้ยืมเนี่ยที่ถูกดำเนินคดีแล้วนะท่านจะได้ไม่ต้องกังวลใจนะมาเถอะมาปรับโครงสร้างหนี้นะฮะถ้าได้สนใจนะเชิญนะฮะติดต่อทางเว็บไซต์นั่นแหละ studentloan.or.th นะครับ เชิญนะฮะเชิญได้เลย แล้วก็จะมีงานมหกรรมแก้หนี้นะครับ 27 เมษายนนี้ที่เทศบาลเมืองบ้านสวนที่ชลบุรีนะฮะแล้วก็ 28 เมษายนนี้ที่โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์กรุงเทพนะครับ ส่วนที่อื่นมีจัดทุกที่ครับคอยติดตามก็แล้วกันนะโดยเฉพาะลูกหนี้กยศเนี่ยดูแลท่านอย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่าไม่อยากจะให้เป็นคดีกันถูกยึดทรัพย์ ถูกเอาไปขายทอดตลาดเนี่ยมาปรับโครงสร้างหนี้ซะนะครับ ถ้าท่านมีคดีแล้วนะฮะ